สวัสดีครับทุกคน หลังจากนี้จะไม่เห็นคลิปของโม่แล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวโม่จะต้องตัดผมไปรอดอแล้ว อาจจะเป็นทรงนักเรียนหรือเป็น skinhead ก็ได้ เสียดายผมมากๆเลย ยาว เสียดายที่สุด ตอนนี้ครับเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยงวันเกิดตัวเองนะครับ ที่สุขุมวิทห้าสิบสามร้านอิตาเลียน ไม่รู้จะพูดอะไร ตอนนี้ดูบอลอยู่ นี่ครับ อังกฤษเจอฝรั่งเศส ห้องยังรกเหมือนเดิมเลยดูดิ
เกมเนี่ยฝรั่งเศสอยากได้บอลเดอบูชี
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับเนี่ย
ใครครับยอนเทอรี่สกัดทิ้งออกข้าง นี่ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเป็นกัปตัน
โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่ได้เจอโม่อีกนานแน่นอน ผมยาวๆจะหายไปแล้วอ่ะ ดูดิเนี่ย เสียดาย โอเคครับ บ๊ายบาย